ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ก็หวังว่าพี่น้องที่มีโอกาสได้ฟังบทเทศเตือนใจนั้นจะได้ช่วยขัดเกลาใจของตนเอง และวันไหนที่ไม่ได้ฟังก็คงอยากจะฟังจริงไหมครับ ส่วนในพระคัมภีร์ใหม่นั้นพูดถึงพระเยซูเจ้าทรงส่งศิษย์สิบสองคนออกไปเทศนาสั่งสอน และพระองค์ไม่ให้มองดูที่สิ่งของภายนอกจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มการเดินการเหินการกินไม่ให้พูดถึงเลยเพราะเป้าหมายก็คือการออกไปเทศพระวาจาของพระเป็นเจ้า และให้สานุศิษย์ของพระองค์ทั้งสิบสองนั้นน่ะ ได้อยู่แบบของชาวบ้าน บ่ให้ลื่นไทบ้าน ไม่ให้คิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนวิเศษวิโส แต่ให้เป็นหนึ่งในพี่น้องสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงจุดนี้แล้วคุณพ่อที่ไปอยู่กับพี่น้องนั้นน่ะ แม้จะได้รับบวชเป็นพระสงฆ์แต่เขาก็ต้องพยายามที่จะอยู่ในเรือลำเดียวกันกับพี่น้องจริงไหมครับจะมีการไป นอกจากทำพิธีศักดิ์สิทธิ์บทศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีการไปประชุมกับพี่น้องในที่ต่างๆในไปให้กำลังใจแก่พลมารีบางทีก็ให้กำลังใจแก่วินเซนต์เดอปอลหรือคณะต่างๆ ทำให้เห็นว่าพระสงฆ์ไม่ได้เป็นคนที่วางตัวสูงกว่าคนอื่นหรือเรียกร้องอะไรมากมายแต่เป็นคนหนึ่งในบรรดาประชากรของพระเป็นเจ้านี่ดีที่สุดแล้ว คือพวกเขาจะต้องไปและเทศสั่งสอน และเทศสั่งสอนนั้นก็คือเทศพระวาจาของพระเป็นเจ้าด้วยการให้ตัวอย่างชีวิต แก่คนอื่นเพื่อคนอื่นจะได้นำพระวาจาของพระเป็นเจ้าปฏิบัติแล้วไป เทศสอนต่อ มีมิชชันนารีคนหนึ่งที่ประเทศนิวกินี เล่าเรื่องนี้ว่า เคยมีคนชราคนหนึ่ง ที่กลับใจมาเป็นคริสตชน มีใจร้อนรนมาก แล้วเขาจะ ไปที่โรงพยาบาลทุกเช้า คนก็ ไปดูว่าเขาทำอะไร เขาไปอ่านพระคัมภีร์ให้คนป่วยฟัง เพราะเขาทำได้แค่นั้นแล้วก็ได้ดีด้วยก็ถือว่าโอ้โหถ้าใครทำได้ขนาดนี้ที่บอกเท่านั้นน่ะก็เหลือกินแล้ว วันหนึ่ง เขามีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านแล้วไปหาหมอหมอก็บอกว่าเนี่ย คุณ ถ้าคุณอ่านหนังสือมากอีกนะตาของคุณกำลังบอด เพราะฉะนั้น เขาก็เลยไม่ไปโรงพยาบาลซะเลยวันรุ่งขึ้นหมอสั่งให้ไปเขาไม่ไปเขาไปที่ไหนครับเขาไปที่เชิงเขาแห่งหนึ่งแล้วก็พยายามอ่านพระคัมภีร์และท่องพระคัมภีร์ตอนนั้นๆ เผื่อว่าเวลาที่เขาบอดสนิทแล้วเขายังมีโอกาสที่จะไป พูดพระคัมภีร์ให้แก่คนป่วยได้ยินและหลังจากนั้น เมื่อเขากลับมาแล้วก็มีคนพาเขาไปหาหมอหมอก็ถามเขาเขาก็บอกว่าเออ เนี่ยคุณหมอผมไม่ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อฟังหมอหรอกแต่ว่าผมต้องไปเพื่อจะได้ท่องพระคัมภีร์และผมจะได้ไปบอกกับคนป่วยทั้งหลายว่านี่พระคัมภีร์พูดอย่างนี้นะ ดูสิครับถ้าหากว่าเป็นเราเราว่าไงเราจะบอกเอ้ยตามองไม่เห็นแล้วก็เลิก แต่เขาบอกว่า ไม่ได้ สิ่งที่คนอื่นอยากจะฟังนั้นเขาต้องพยายาม ท่องให้ได้และเขาก็ได้ทำได้ดีที่สุดด้วยเพราะ มีหลายคนที่คิดถึงเขาหลายคนฟังพระวาจาผ่านทางการที่เขาอ่านและเขาไปพูดเมื่อเขาตาบอดแล้วเขาก็ยังพูดสิ่งที่เขาจำได้ ฉะนั้นพี่น้องการประกาศพระวรสารนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพียงแต่ว่าอยากจะให้คนอื่นได้ยินหรือเปล่าล่ะ ถ้าอยากได้ยินทำลองดูสิอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์